พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเจ็ด ในต้นรัชกาลเสเดคียาโอรสกษัตริย์โยสิยาแห่งยูดาห์ มีพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเยเรมีย์ความว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงทำแอกจากไม้พร้อมสายรัด แล้วคล้องคอเจ้าไว้ และฝากข้อความไปถึงกษัตริย์เอโดม โมอับ อัมโมน ไทระ และไซดอนผ่านทางบรรดาทูตซึ่งมาเฝ้ากษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ที่เยรูซาเล็ม ให้ไปทูลเจ้านายของตนว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า จงไปบอกนายของเจ้าว่า เราได้สร้างโลก มนุษย์ และสัตว์ต่างๆในโลกนี้ โดยฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ และมือที่เงื้ออยู่ และเรา ยกสิ่งเหล่านี้แก่ใครก็ได้ที่เราพอใจ บัดนี้ เราจะมอบแผ่นดินทั้งปวงของพวกเจ้า ให้แก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนผู้รับใช้ของเรา แม้แต่สัตว์ป่า เราก็จะทำให้ยอมสยบต่อเขา ประชาชาติทั้งปวง จะรับใช้เขาและลูกหลานของเขาจนกว่าจะหมดเวลาของเขา จากนั้นประชาชาติต่างๆและเหล่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่จะพิชิตบาบิโลน แต่หากชนชาติใดหรืออาณาจักรใด ไม่ยอมปรนนิบัติรับใช้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน หรือไม่ยอมอยู่ใต้แอกของเขา เราจะลงโทษชนชาตินั้นด้วยสงคราม การกันดารอาหาร และโรคระบาด จนกว่าเราจะทำลายชาตินั้นให้สิ้นไปด้วยมือเนบูคัดเนสซาร์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เพราะฉะนั้น อย่าไปฟังผู้พยากรณ์หมอดู ผู้ทำนายฝันคนทรง และหมอผีของพวกเจ้า ผู้ที่บอกว่า เจ้าจะไม่ต้องเป็นข้ารับใช้กษัตริย์บาบิโลน พวกเขาพยากรณ์เท็จให้เจ้าฟัง ซึ่งมีแต่จะทำให้เจ้าพลัดพรากจากดินแดนของเจ้า เราจะเนรเทศเจ้าไปและเจ้าจะพินาศ แต่ถ้าชาติใดยอมค้อมคออยู่ใต้แอกของกษัตริย์บาบิโลนและปรนนิบัติรับใช้เขา เราจะอนุญาตให้ชาตินั้นคงอยู่ในดินแดนของตน ทำไร่ไถนาอาศัยอยู่ต่อไป องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ข้าพเจ้า ได้แจ้งข้อความเดียวกันแก่กษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์คือ จงค้อมคออยู่ใต้แอกของกษัตริย์บาบิโลน ปรนนิบัติรับใช้เขากับราษฎรของเขา แล้วท่านจะมีชีวิตรอด ทำไมท่านกับเหล่าประชากรจะต้องตายเพราะสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาด ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ว่า จะตกอยู่แก่ชนชาติใดก็ตามที่ไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์บาบิโลนเล่า อย่าไปฟังบรรดาผู้พยากรณ์ที่บอกกับท่านว่า พวกเจ้าจะไม่ต้องรับใช้กษัตริย์บาบิโลน เพราะพวกเขาพยากรณ์เท็จให้เจ้าฟัง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เราไม่ได้ส่งพวกเขามา เขาพยากรณ์เท็จให้เจ้าฟังโดยอ้างนามของเรา ฉะนั้นเราจะเนรเทศเจ้าไปและเจ้าจะพินาศ ทั้งเจ้าและบรรดาผู้เผยพระวจนะซึ่งพยากรณ์ให้เจ้าฟัง แล้วข้าพเจ้ากล่าวแก่บรรดาปุโรหิตและประชากรทั้งปวงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า อย่าไปฟังถ้อยคำต่างๆที่ผู้พยากรณ์กล่าวว่า ในไม่ช้าภาชนะซึ่งถูกริบจากพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้คืนมาจากบาบิโลน พวกเขากำลังพยากรณ์เท็จให้เจ้าฟัง อย่าไปฟังเลย จงยอมรับใช้กษัตริย์บาบิโลน แล้วพวกท่านจะรักษาชีวิตไว้ได้ จะยอมให้เมืองนี้เป็นซากปรักหักพังไปทำไม หากคนเหล่านั้นเป็นผู้เผยพระวจนะ และมีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ให้พวกเขาอธิษฐานต่อพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ไม่ให้ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆที่เหลืออยู่ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในวังของกษัตริย์ยูดาห์และในเยรูซาเล็มต้องถูกริบไปบาบิโลน เพราะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสเกี่ยวกับเสาหาร ขันสาคร แท่นเคลื่อนที่ และเครื่องตกแต่งอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ในเมืองนี้ ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนไม่ได้ริบไป เมื่อครั้งที่เยโฮยาคีนโอรสกษัตริย์เยโฮยาคิมแห่งยูดาห์ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน พร้อมกับบรรดาเจ้าขุนมูลนายของยูดาห์และเยรูซาเล็มนั้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เหลืออยู่ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในราชวังกษัตริย์ยูดาห์และในเยรูซาเล็มไว้ดังนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกริบไปไว้ที่บาบิโลน จนกว่าจะถึงวันที่เรามาเยือน แล้วเราจึงจะนำมันกลับมายังที่เดิม องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบแปด ในเดือนที่ห้าปีเดียวกันนั้น ซึ่งเป็นปีที่สี่ของรัชกาลกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ ผู้พยากรณ์ฮานัญญาบุตรอัสซู ซึ่งมาจากกิเบโอน กล่าวกับข้าพเจ้าในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อหน้าบรรดาปุโรหิตและประชากรทั้งปวงว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า เราจะหักแอกของกษัตริย์บาบิโลน เราจะนำภาชนะต่างๆซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน ริบจากพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปไว้ที่บาบิโลนนั้น กลับคืนมาที่นี่ภายในสองปี และเราจะนำเยโฮยาคีนโอรสของกษัตริย์เยโฮยาคิมแห่งยูดาห์ กับบรรดาเชลยจากยูดาห์ ซึ่งไปยังบาบิโลนนั้นกลับมาที่นี่อีก เพราะเราจะทำลายแอกของกษัตริย์บาบิโลน องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น แล้วผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์กล่าวกับฮานัญญาต่อหน้าปุโรหิต และประชากรทั้งปวง ซึ่งยืนอยู่ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขากล่าวว่า อาเมน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนั้นเถิด ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้เป็นไปตามคำพยากรณ์ของท่าน ที่พระองค์จะทรงนำภาชนะประจำพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเชลยทั้งปวงจากบาบิโลนคืนสู่แผ่นดินนี้ แต่ขอจงฟังสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องกล่าวให้ท่านและประชาชนทั้งปวงได้ยินคือ ตั้งแต่กาลก่อนบรรดาผู้เผยพระวจนะก่อนหน้าท่านและข้าพเจ้าได้พยากรณ์ถึงสงคราม ภัยพิบัติและโรคระบาด ซึ่งจะเกิดขึ้นในหลายประเทศ และอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย แต่ผู้เผยพระวจนะ ซึ่งพยากรณ์ถึงสันติภาพนั้น จะได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้มาจริงๆก็ต่อเมื่อคำพยากรณ์ของเขาเป็นจริง แล้วผู้เผยพระวจนะฮานัญญา จึงปลดแอกจากคอของผู้เผยพระวจนะเยเรมี แล้วหักทิ้งเสีย แล้วกล่าวต่อหน้าประชาชนทั้งปวงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ในทำนองเดียวกัน เราจะทำลายแอกของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน ออกจากคอของบรรดาประชาชาติภายในสองปี ถึงตอนนี้ ผู้เผยพระวจนะเยเรมีก็เดินจากไป ไม่นานหลังจากที่ผู้เผยพระวจนะฮานัญญา ได้ทำลายแอกจากคอของผู้เผยพระวจนะเยเรมี พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาถึงเยเรมีว่า จงไปบอกฮานัญญาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เจ้าหักแอกไม้ออก แต่เจ้าจะได้แอกเหล็กแทน พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราจะวางแอกเหล็กบนคอของประชาชาติเหล่านี้ และให้พวกเขาปรนนิบัติรับใช้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน และพวกเขาจะรับใช้เนบูคัดเนสซาร์ แม้แต่สัตว์ป่า เราก็จะทำให้สยบต่อเนบูคัดเนสซาร์ด้วยเช่นกัน แล้วผู้เผยพระวจนะเยเรมี กล่าวแก่ผู้เผยพระวจนะฮานัญญาว่า ฮานัญญาจงฟัง องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ใช้ท่านมาแต่ท่านก็ยังโน้มน้าวชนชาตินี้ให้เชื่อคำโกหกพกลม ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะกำจัดเจ้าไปจากพื้นโลก เจ้าจะตายในปีนี้เพราะเจ้าได้สอนให้กบฏต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเดือนที่เจ็ดของปีนั้นเอง ผู้เผยพระวจนะฮานัญญาก็สิ้นชีวิต พระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้า ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ ได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งจากเยรูซาเล็ม ถึงบรรดาผู้อาวุโส ปุโรหิต ผู้เผยพระวจนะ และประชากรทั้งปวงซึ่งถูกกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กวาดต้อนจากเยรูซาเล็ม ไปเป็นเชลยที่บาบิโลน หลังจากที่กษัตริย์เยโฮยาคีน ราชมารดา และข้าราชสำนัก บรรดาผู้นำยูดาห์และเยรูซาเล็ม ช่างเหล็ก และช่างฝีมือทั้งหลายถูกกวาดต้อนจากกรุงเยรูซาเล็มไปเป็นเชลย เขาส่งจดหมายฉบับนี้ไปกับเอลาสาบุตรชาฟาน และเกมาริยาบุตรฮิลคียา ซึ่งกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ ให้ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ในบาบิโลน จดหมายนั้นมีใจความว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสแก่คนทั้งปวงผู้ถูกกวาดต้อนจากเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยที่บาบิโลนว่า จงสร้างบ้านและตั้งรกราก จงเพาะปลูกและกินพืชผลที่ได้ จงแต่งงาน มีลูกชายลูกสาว และหาคู่ครองให้พวกเขา จะได้มีหลานเหลน จงเพิ่มจำนวนพลเมืองขึ้น ไม่ใช่ลดลง ทั้งจงบากบั่นเพื่อสันติสุข และความเจริญรุ่งเรืองของนคร ซึ่งเราให้เจ้าไปตกเป็นเชลยนั้น จงอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อนครนั้น เพราะหากมันเจริญเจ้าก็เจริญด้วย ถูกแล้ว พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่า อย่ายอมให้บรรดาผู้พยากรณ์และหมอดูในหมู่พวกเจ้า หลอกลวงเจ้า อย่าฟังความฝันที่พวกเจ้าอยากให้พวกเขาฝัน พวกเขากำลังพยากรณ์เท็จในนามของเราให้เจ้าฟัง เราไม่ได้ใช้พวกเขาไป องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เมื่อเป็นเชลยในบาบิโลนจนครบเจ็ดสิบปีแล้ว เราจะมาเยือนเจ้า และทำตามสัญญาแห่งพระคุณ ที่จะนำเจ้ากลับคืนมาที่นี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนการเพื่อทำให้เจ้ารุ่งเรือง ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เป็นแผนการเพื่อให้ความหวังและอนาคตแก่เจ้า แล้วเจ้า จะร้องเรียกเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสุดใจของเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เจ้าจะพบเรา และเราจะนำเจ้ากลับมาจากการเป็นเชลย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เราจะรวบรวมเจ้าออกมาจากประชาชาติต่างๆ และจากดินแดนทั้งปวงที่เราเนรเทศเจ้าไป ให้กลับคืนมายังภูมิลำเนาเดิม ซึ่งเราได้นำเจ้าจากไปเป็นเชลย ท่านอาจกล่าวว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงตั้งผู้เผยพระวจนะให้เราในบาบิโลน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเกี่ยวกับกษัตริย์ผู้นั่งบนบัลลังก์ของดาวิด และเกี่ยวกับประชากรทั้งปวงที่ยังคงอยู่ในกรุงนี้ คือพี่น้องร่วมชาติ ซึ่งไม่ได้ไปเป็นเชลยกับท่านนั้นว่า ถูกแล้ว พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราจะส่งสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาดมายังพวกเขา และทำให้เขาเหมือนมะเดื่อเน่าซึ่งเน่าจนกินไม่ได้ เราจะตามล่าเขาด้วยสงคราม การกันดารอาหารและโรคระบาด และจะทำให้พวกเขาเป็นที่รังเกียจเดียดฉันแก่มวลอาณาจักรในโลก เป็นที่น่าสยดสยอง ถูกสาปแช่ง ถูกติเตียน และถูกเย้ยหยันในหมู่ชนชาติต่างๆที่เราขับไล่เขาไป องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เพราะเขาไม่ยอมฟังถ้อยคำของเรา ถ้อยคำที่เราใช้ให้ผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของเราไปพูดกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่า และพวกเจ้าเหล่าเชลยก็ไม่ฟังด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ฉะนั้นท่านทั้งปวง ผู้ต้องจากเยรูซาเล็มไปเป็นเชลยที่บาบิโลน จงฟังพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสเกี่ยวกับอาหับบุตรโคลายา และเสดีคิยาบุตรมาอาเสอา ซึ่งอ้างนามของเรากล่าวเท็จให้พวกเจ้าฟังนั้นว่า เราจะมอบเขาทั้งสองไว้ในมือของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน และเนบูคัดเนสซาร์จะฆ่าเขาทั้งสองต่อหน้าต่อตาพวกเจ้า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคนนี้ ทำให้เชลยทั้งปวงจากยูดาห์ ซึ่งอยู่ในบาบิโลนแช่งด่ากันว่า ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำกับเจ้าเหมือนเสเดคียาและอาหับ ซึ่งกษัตริย์บาบิโลนได้เผาในกองไฟ เพราะพวกเขาได้ทำสิ่งเลวร้ายในอิสราเอล พวกเขาเป็นชู้กับภรรยาของเพื่อนบ้านและกล่าวเท็จ โดยอ้างนามของเรา โดยที่เรา ไม่ได้ใช้เขาไปทำ เรารู้เห็นและเป็นพยานเรื่องนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น จงบอกเชไมอาชาวเนเฮลามว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เจ้าส่งจดหมายในนามของเจ้าเองมาถึงประชากรในเยรูซาเล็ม ถึงเสฟัญญาบุตรมาอาเสอาผู้เป็นปุโรหิต และถึงปุโรหิตอื่นๆทุกคน เจ้าได้บอกเสฟัญญาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นปุโรหิตแทนเยโฮยาดา เพื่อดูแลรับผิดชอบพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้า หากคนบ้าคนไหนทำทีเป็นผู้เผยพระวจนะ ท่านจงจับเขาใส่คือคา และปลอกคอเหล็ก เช่นนี้แล้ว ทำไมท่านจึงไม่จัดการเยเรมีย์ชาวอานาโทธ ซึ่งตั้งตนเป็นผู้เผยพระวจนะในหมู่ท่าน เขาได้ส่งจดหมายถึงพวกเราในบาบิโลนว่า เราจะเป็นเชลยอยู่นาน ฉะนั้นให้สร้างบ้านเรือน ตั้งรกราก เพาะปลูก และกินพืชผลที่ได้ แต่ปุโรหิตเสฟัญญาอ่านจดหมายฉบับนี้ให้ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ฟัง แล้วมีพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเยเรมีย์ว่า จงแจ้งข้อความนี้แก่เชลยทั้งปวงว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเกี่ยวกับเชไมอาชาวเนเฮลามดังนี้ว่า เนื่องจากเชไมอาได้พยากรณ์ให้พวกเจ้าฟัง ทั้งๆ ทที่เราไม่ได้ใช้เขาไป และได้ทำให้เจ้าหลงเชื่อคำโกหก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะลงโทษเชไมอาชาวเนเฮลามกับวงวานของเขาอย่างแน่นอน เขาจะไม่เหลือใครในหมู่ชนชาตินี้ ทั้งจะไม่ได้เห็นสิ่งดีงามที่เราจะทำเพื่อประชากรของเรา เพราะเขาได้สอนให้กบฏต่อเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น
พระธรรมทิตัสบทที่สามจงเตือนประชากรเหล่านั้นให้อยู่ในบังคับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและผู้มีอำนาจ ให้เชื่อฟังและพร้อมจะทำสิ่งที่ดี ไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร รักสงบ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และถ่อมสุภาพต่อคนทั้งปวง ครั้งหนึ่ง เราเองก็โง่เขลา ไม่เชื่อฟัง หลงผิด ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา และความสนุกบันเทิงทุกชนิด เราใช้ชีวิตแบบเลวร้าย อิจฉา เป็นที่ชิงชังและเกลียดชังกันและกัน แต่เมื่อพระกรุณาและความรักของพระเจ้า องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเราปรากฏ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราได้ทำ แต่เพราะพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเราให้รอด ผ่านทางการชำระแห่งการบังเกิดใหม่ และการทรงสร้างขึ้นใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้ลงมาบนเราอย่างล้นเหลือ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อว่าเมื่อเราถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมโดยพระคุณของพระองค์แล้ว เราก็จะกลายเป็นทายาท มีความหวังในชีวิตนิรันดร์ ที่กล่าวมานี้ควรแก่การเชื่อถือ และข้าพเจ้าขอให้ท่านเน้นในเรื่องเหล่านี้ เพื่อผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะได้ใส่ใจในการอุทิศตนทำสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีเลิศและเป็นประโยชน์แก่ทุกคน แต่จงหลีกห่างจากความขัดแย้งอันโง่เขลา เรื่องลำดับวงตระกูล การถกเถียงและการทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับบทบัญญัติ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ไม่มีประโยชน์และไร้ค่า จงตักเตือนคนที่ก่อให้เกิดความแตกแยกครั้งหนึ่งก่อน แล้วจึงตักเตือนซ้ำเป็นครั้งที่สอง หลังจากนั้นก็ให้เลิกเกี่ยวข้องกับเขา ท่านแน่ใจได้ว่าคนแบบนี้เป็นคนนอกลู่นอกทางและบาปหนา การกระทำของเขาพิพากษาตัวเขาเอง เมื่อข้าพเจ้าส่งอาราเทมัสหรือทีคิกัสมาถึงท่านแล้ว ขอให้ท่านพยายามรีบไปพบข้าพเจ้าที่เมืองนิโคโปลิสให้ได้ เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะอยู่ที่นั่นจนสิ้นฤดูหนาว ขอให้ท่านทำทุกสิ่งเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยเหลือการเดินทางของเสนาสนักกฎหมายกับอปอลโล และดูแลพวกเขาให้มีทุกสิ่งที่จำเป็น คนของเราต้องเรียนรู้ที่จะอุทิศตนทำสิ่งที่ดี เพื่อเขาจะได้จัดหาสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันให้ผู้อื่น และเพื่อจะไม่ดำเนินชีวิตอย่างไร้ผล ทุกคนที่อยู่กับข้าพเจ้าฝากความคิดถึงมายังท่าน ข้าพเจ้าขอฝากความคิดถึงมายังบรรดาคนที่รักเราในความเชื่อนั้น ขอพระคุณดำรงอยู่กับท่านทั้งปวง